เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวของวิดีโอ DRAGON TOKEN 2.5 Explain นะครับ หรือว่าเขาจะมาอธิบายนะครับ DRAGON Token หรือว่าไอตัวเหรียญที่เป็นสีทอง แล้วก็เป็นเหรียญสีแดงนะครับ ให้ทุกคนนั้นได้รับรู้รับเรื่องนะครับ ว่าเขามีวิธีการแก้ไขยังไงนะครับ แล้วก็เป็นในทางที่ดีไหมก็เอาเป็นว่าในวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนนั้นมารับชมไปพร้อมๆผมเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะแปลในส่วนที่ผมพอแปลได้แล้วผมพอฟังรู้เรื่องก็แล้วกัน แต่ว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าตัวของ DRAGON Token อะไรเงี้ยน่าจะรับรู้กันแล้วว่ามันคือในชิ้นส่วนส่วนหนึ่งของ Robux ที่เราสูญเสียไปในการซื้อของผลมังกรนั่นเอง โอเค คราวนี้นะครับ ใครนะครับที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับ ฝากรบกวนนะครับ กดไลค์คนละหนึ่งทีครับ เดี๋ยวเราไปฟังเลยครับว่า dev เขาพูดว่ายังไงสำหรับตัวของ DRAGON TOKEN 2.0 นะครับทุกคนครับ
Alright, what's good everyone? Before we even get started and before we even talk about anything that just happened, I just want to clarify one thing.
โอเค เขาบอกว่าสวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกๆอย่างนะครับที่จะเกิดต่อจากนี้นะครับ เขาอยากจะทำให้เคลียร์นะครับว่าหนึ่งอย่างที่ทุกคนนั้นอยากรู้นั่นคืออะไร
Anybody who had the dragon fruit
เขาบอกว่าใครนะครับที่มีผลปีศาจที่ซื้อก่อนอัปเดตอยู่แล้วนะครับ ผลปีศาจถาวรอยู่แล้วนะครับ
before the update is getting the new dragon
เราจะได้ผลปีศาจที่เป็นผลมังกรใหม่1ผลครับทุกคน
fruit. Alright, what's good everyone? So I'm sure you've seen by now, but the latest Blox Fruits Dragon update is finally here, but with a few rocky starts. I woke up this morning and I opened the Roblox app and saw Blox Fruits had finally updated.
ก็อย่างที่ทุกคน รู้นะครับว่า Blox Fruits อัปเดตแล้วนะครับแล้วก็เป็น Dragon Update นั่นเอง
I was so excited to play, but when I joined, my dragon
หลายๆคนเนี่ยที่เข้าไปใน map เนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าผลมังกรถาวรน่ะเราหายไป
fruits have been converted to a token.
เพราะว่ามันกลาย มาเป็นเหรียญนั่นเองหลายๆคนน่าจะรับรู้นะครับว่าเฮ้ยทำไมมันกลายเป็นแบบนี้
Honestly, I didn't know what was happening.
และน่าจะสงสัยนะครับ แล้วก็สับสนนะครับว่าทำไมผลปีศาจถาวรกลายเป็นเหรียญแบบนี้
I only realized what the tokens were when I checked with the developers of the game. But anyway, I checked my Discord and I was getting blown up
แล้วก็มีคนทัก Discord เข้าไปเลยนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับว่าเฮ้ยผลมังกรกูหายไปไหนอะไรอย่างงี้ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ
with notifications by everybody pretty much. I talked with the developers and the solution was found, which I'll be discussing in this video. Basically, for
ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะครับเกี่ยวกับว่าไอตัวของ DRAGON TOKEN ที่เขาปรับใหม่เนี่ยเป็นเกี่ยวกับอะไรนะครับน่าจะเป็นปัญหาแล้วก็ทำให้มันแฟร์ที่สุดนะ
the information the developers told me to you guys. So basically, Blox Fruits was in a predicament where we had to somehow manage two updates before the end of the year, but the devs ultimately had
เอาง่ายๆเลย คือ เขาบอกว่ามันจะมี2อัปเดตนะครับก่อนที่จะหมดปีนี้
to release the first update, even though it wasn't
ซึ่งอัปเดตนี้จะเป็นอัปเดตที่ 1นะ
finished.
ครับ Dragon Update นั่นเอง
They originally told me it was some of the other stuff I mentioned, like the new mobile controls and the chromatic
อีก อัปเดตหนึ่งจะเป็น Christmas Update นั่นเอง ดูจากตรงนี้นะครับไออัปเดตต่อไปเนี่ยมันก็คือตัว Chromatic นะครับ Chromatic ไออันที่อยู่ในช่องตัวเนี้ยนะครับทุกคนเห็นปะอันนี้แหละมันคืออัปเดตในช่วงคริสต์มาส
skins, and that stuff is still coming, but that is not what they were able to make happen.
ก็ไม่รู้มันคือ อะไร
Alright, so the most important thing you want to hear about is your dragon.
อ่ะสิ่งสำคัญเลยก็ คือ
Well, let me explain everything about them.
Dragon Token
So every feature you see in the game wasn't done by accident, but the way it was
อ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เห็นกันไปเล่นกันไปในอัปเดตเนี้ยมันอาจจะแบบ ผิดพลาดนะครับอันนี้เขาก็เลยมาแก้ไขดูที่เขาพูดว่าไง
implemented was fully broken and missed But let's start off with why there are two dragons. The entire
ผลมังกรเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 โมเดลนะครับผมจะมีโมเดลของ East กับ West นะครับก็คือผลมังกรที่เป็นจีนกับเป็นของตะวันตกอะไรประมาณนี้
put into the game was so that we could give players one of the two different fruit options.
เพราะว่ามันจะได้มี2 option ในการเลือกนะครับว่าอยากให้เป็นมังกรแบบไหน
We kept the classic dragon in case anyone wanted to keep it for fun, but us having that dragon
อันนี้ก็ จะเป็น ผลมังกรแบบว่าคลาสสิกนะครับ
still in the game mixed with the broken options meant that, like me, couldn't even find out what happened to their fruit. It was mad confusing, I'm not gonna lie to y'all. Well look, I've got good news for y'all. When this next patch
เขาบอกว่าเขามีข่าวดีมาบอกนะครับ ว่าเมื่อ
comes out tonight, you have already purchased
มีอัปเดตเข้า มาณปัจจุบันตอนนี้นะครับที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยตอนนี้เขาปิดอัปเดตแล้วเดี๋ยวมันจะทำการ fix bug แล้วก็อัพตัวโทเค็น 2.0 เข้ามาวิดีโอผมปล่อยเนี่ยผมคิดว่าตัวของเซิร์ฟเวอร์ก็น่าจะเปิดแล้วคราวนี้เขาจะให้อะไรกับเรานะครับเกี่ยวกับไอตัว Dragon Token ที่มันจะหายไปนี่
permanent dragon before, then your permanent dragon will allow you to unlock the Western or Eastern dragon
โดยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาเป็น West หรือว่าเป็น East Model นะฮะก็คือสามารถเลือกได้เลยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าใครที่เคยซื้อไปก่อนที่มันจะอัปเดตเนี่ยนะครับผมมันก็จะมี reward อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวดูกัน
without needing to make any purchases. And just like that, boom, you have the new permanent dragon. We don't want you to ever feel like you lost something you paid
เขานะครับไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเราโดนหักหลังหรืออะไรอย่างนี้นะครับเขาก็เลยทำวิธีนี้ขึ้นมานะครับ ส่วน
On the other hand, will have
ไอตัวผลปีศาจนะครับที่
slightly different.
เป็นผล
Every person who had a physical dragon before the update will be given an upgraded version in this,
ที่อยู่ในคลังเรานะครับมัน จะ convert หรือว่าถูก เปลี่ยนไปกลายไปเป็นผล mythic
basically Eastern or Western dragon. And for those who have extra copies of the dragon fruit, those will automatically be converted into different mythical fruit.
นี่ ก็คือ 5 ผลปีศาจที่เป็นผลที่อยู่ในคลังเรานะครับมันจะถูก convert เลยนะครับผมแบบ convert ไปเลยกลายมาเป็นผลปีศาจที่เป็นระดับ mythic นะครับอาจจะเป็นคิซึเนะหรือต่างๆนานาที่เป็นระดับ mythic นะครับพอๆกันนะในระดับเดียวกันนะมันจะถูก convert ไปเลยถูกเปลี่ยนไปเลยนะครับ
If you already spent Robux on trying to get the dragon faster than the devs can publish their patch update, the devs are planning to reward everyone equally with valuable items in addition to what they already purchased to make up
อันนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าคนที่ซื้อผลมังกรไปก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะปล่อยอัปเดตอันนี้นะในวิดีโอนี้นะเขาก็จะมีรางวัลอะไร value ที่มันแบบเหมาะสมนะครับให้กับคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้
this. So yeah, guys, everyone who had a dragon fruit before will have a dragon fruit now. And because the dragon
ก็นั่นแหละครับใครที่มีผลปีศาจถาวรก่อนหน้านี้แล้วคุณก็จะได้ผลปีศาจมังกรถาวรใหม่นะครับโดยเขาก็จะพูดประมาณนี้ครับทุกคนครับตอนนี้มี log อัปเดตมาแล้วเดี๋ยวมาลองดูครับว่า log อัปเดตเขาพูดว่าไงกันบ้างก็คือจะมีผลปีศาจ2ผลนะครับอันนี้ผมทำคลิปสรุปอัปเดตไปแล้วก็จะมี East มี West ใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวของไอ้ Saddle Ability อ่ะเราสามารถนั่งข้างหลังตัวมังกรได้นะครับมีผลใหม่มี rework ผลนะครับก็คือ Blade Fruit กับ Diamond Fruit นั่นเอง Ability New Combat ก็คือปืน rework นั่นเองครับก็จะ rework นี่เลยประมาณนี้ก็จะมี Ability ที่ rework ด้วยส่วนตัวกีตาร์เนี่ยโมเดลแล้วก็ แอนิเมชันเนี่ยแค่ rework นะครับ แต่ท่ายังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ rework visual นิดหน่อยนะครับแล้วก็ ability เนี่ย add to HUD เป็นเหมือน console player แล้วก็ PC player แล้วก็ rework เกาะนะครับที่เป็น Hydra แล้วก็ Portland นะครับ แล้วก็เป็น Great Tree ส่วนแล้วก็ Ticket Outpost Expansion ก็คือ Ticket Outpost เนี่ยไม่ได้ rework แต่ว่ามันก็คงเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ เพียงแค่ว่ามันต่อเติมเข้ามาให้มันมี Secret อะไรนิดหน่อย NPC ครับโมเดลทำการเปลี่ยนใหม่นิดหน่อย แต่ในเร็วๆนี้มันจะเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ Hydra Island นะครับ ตอนนี้มีตัวของ Dojo Location Expansion นะครับ ก็คือเป็นเหมือนเป็นค่ายมังกรนะครับ ต่อมาก็คือ New Dago นะครับ หรือว่าเผ่ามังกรนั่นเองนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวได้ทำกันแน่นะในวิดีโอถัดๆไปนะครับบาลาบาบาลาอันนี้โดโจครับ ก็เป็นเกี่ยวกับพวกทำนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเอาเป็นว่าค่อยมาพูดถึงแล้วกัน อันเนี้ยมันยาวหน่อยนะครับ ผมก็ทำแยกไปแล้วแหละ โอเค มี skin system นะครับ เดี๋ยวรอดูกันไอ้ skin เนี้ยน่าจะเป็นมังกรแหละนะครับผมมีกล่องใหม่นะครับที่เป็นโมเดลใหม่ มี VIP Control ด้วยโอ้อันนี้ดีนะครับผม แล้วก็ตัวของ Shop และ Artwork Fruit เนี่ยทำการเปลี่ยนใหม่นะ C Event ได้ทำการปรับ rate adjust นะครับทุกคน แล้วก็มีการันตีว่าไม่มีเขาเรียกอะไร การันตีได้แล้วว่าตัวเลเวทานเนี่ยมันมาเร็วขึ้นนะครับ ก็คือไม่ใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงแล้วสำหรับการหาเลเวทานแล้วก็คือไม่มีแล้วนะครับทุกคน ต่อมานี่เลยเขานะครับผมเขียนแล้วนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้นะครับพวกเราได้ทำการ fix Dragon Token เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาจะอธิบายให้ฟังนะครับ ใครก็ตามนะครับที่มีผลมังกรเก่าถาวรก่อนอัปเดตอยู่แล้ว จะได้ผลมังกรถาวรที่เป็นผลมังกร rework นะครับแบบคนละผลเลย เอาง่ายๆคือถ้าผมมีผลมังกรถาวรอัปเดตปุ๊บผมใช้โทเค็นปุ๊บยังไงผมก็ได้ผลมังกรถาวรที่เป็น rework สักผลหนึ่งไม่ว่าจะเป็น East หรือว่าจะเป็น West นะครับเขาก็เขียนว่ามันจะมีเคสหนึ่งนะครับ Owner of single Dragon Fruit นะครับผมก็ใครนะครับที่มีผลมังกรถาวรนะครับมังกรถาวรนะเราสามารถเลือกได้นะครับ you will be able to select between one of the two dragon fruit นะครับก็จะมี East and West นะครับ all West นั่นเองก็คือสามารถเลือกได้เลยโมเดลนะฮะแล้วก็ใครนะครับที่มีเป็นผลปีศาจที่อยู่ในคลังนะครับเราจะได้ผลปีศาจแบบ random ผล random นะที่เป็นแบบคือผลมังกรถาวรอะถ้าอยู่ในคลังอะเราจะได้ random มาอันหนึ่งเหมือนกันก็คือสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็น East หรือเป็น West แบบฟิสิกส์อะแล้วก็เคสที่ 2 ครับ however if you have to บวก Dragon Stroll นะครับก็คือผลมังกรอะผลมังกรที่เป็นแบบผลแบบฟิสิกส์ที่เป็นผลปกติอะผลมังกรจะถูก convert นะครับกลายเป็น trade token นะฮะซึ่งไอ trade เนี้ยนะครับจะมีเขาเรียกอะไร become เขาเรียกอะไรจำนวนเงินในการเทรดสูงอะอย่างเช่นผลมังกรล้าน 10 ล้านอะไรประมาณนี้มันก็จะมีแบบเป็นเหรียญมาเทรดได้อะก็คือเขาบอกว่าจะปล่อยวันที่ 7 กรกฎาคมก็คือวันที่ 8 ของเราเนี่ยครับเขาบอกว่าขอเวลาในการทำหน่อยนะครับเขาต้องทำตัวของ Christmas fruit ด้วย Next Christmas Fruit เนี่ยคือน่าจะเป็นผลปีศาจผลใหม่แหละ ต่อมานะครับเขาก็เขียนว่าผู้เล่นที่มีผลมังกรนะครับที่เป็นโทเค็นเนี่ยนะฮะที่เป็นแบบเป็นลูกนะครับผลมังกรเนี่ยตอนนี้มันหายากขึ้นมากๆแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะปล่อยที่ให้มันแบบผลมังกรมันอยู่ในคลังต่อไป ก็คือเพื่อเป็นการชดเชย เขาเลยได้ทำการเอาผลปีศาจผลมังกรอันนั้นอะสุ่มนะครับผมให้กลายมาเป็นผลระดับ mythic นะฮะแล้วก็โดยจะมีโอกาสเท่าๆกันนะครับผมก็คือสุ่มไปเลยนะครับอาจจะเป็นผลโดผลเวนอมผลแก๊สผลโทปาสคิซึเนะมังกรอะไรเงี้ยก็คือ random ไปเลยนะฮะโดยประมาณนี้นะครับที่เขาอธิบายนะครับก็เรียกได้ว่าแฟร์นะครับทุกคนครับเรียกได้ว่าแฟร์มากๆเลยนะก็มันวันเดียวเองเขาก็แก้ขนาดนี้แล้วอะถือว่าดีมากๆเลยนะครับการนี้ก็น่าจะเข้าใจกันตรงกันแล้วเนาะว่าตัวของโทเค็นจะเป็นไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เกมเปิดแล้วไปดูกันครับโอเค ตอนนี้ผมกำลังจอยเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยใช้ ID ของตัวเองนะครับทุกคน มาดูกันว่าเป็นยังไง ปึ๊บ เปิดละ ผมเข้ามาแล้วนะครับทุกคนครับ นี่ ขึ้นมาเลย เขาบอกให้เราเคลมเลยนะครับ ก็เราสามารถเลือกได้เลย ซึ่งผมนะครับ บอกไว้ก่อนนะ ผมอยากได้สักอันหนึ่ง แต่ว่าผมสามารถครอบครองได้2อันเลยอะก็คือเราจะใช้เป็นส่วนลดก็ได้อะ แต่ว่าอันนี้คือให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะครับว่าถ้าสมมุติว่าคุณเลือกไป1อันปุ๊บเนี่ยคุณก็สามารถซื้ออีกผลได้นะครับถ้าเราเลือกอันหนึ่งปุ๊บเขาบอกว่าสามารถไปดูใน shop ได้อันนี้ผมไม่เลือกแล้วกันนะครับก็คือ เก็บเป็น discount ได้ไหมเก็บเป็น discount ดีกว่าเดี๋ยวผมจะขอแต่ว่าถ้าซื้อเลยก็มันเหมือนมันบังคับเลยว่ะผมสามารถปิดเปิดได้ไหมอ่ะไม่ได้เหรอโอ้ต้องเลือกเลยเหรอโอเคถ้าเลือกผมก็เลือกเลยแล้วกันผมขอเลือกเป็น Western แล้วกันเพราะว่ามังกรจีนผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ถามว่ามังกรจีนเท่ไหมผมว่ามันก็เท่แหละเอานี่แล้วกันอ่ะครับเขาก็เขียนว่าแจ้งเตือนนะครับว่าตอนนี้นะครับเราเลือกผลมังกรเป็น West นะครับเราก็จะทำการยืนยันไหมว่าเราจะเอาเวอร์ชันนี้อ่ะผมยืนยันครับว่าผมเวอร์ชันนี้เขาบอกว่าตอนนี้เราเลือกเป็นเวอร์ชันWest แล้วนะครับ มาดูกันโอ้ผมได้ตัวของ DRAGON TOKEN ใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยเนี่ยจะเป็นตัวของทาคอนทาด้วย Dragon West นะครับแล้วก็ Physics นี่โอเคเราสามารถ redeem ได้เหรอเขาบอกว่าการันตี Dragon is on one use นะครับก็คือเป็น random physics มังกรเหรออันนี้คือมันจะ random ผลเหรอลองดูกันดูนะผมจะใช้นะครับ นี่นะ บอกว่า to convert นะครับก็คือไอเหรียญตัวเนี้ย นะครับ มันจะถูก convert เป็น mythic fruit สักผลหนึ่งผมจะ convert เลยเพราะว่าผลเนี้ยผมไม่ได้จำเป็นอะไร อ้าวเราเก็บผลปีศาจที่เป็น East ไปแล้วอ่ะดูซิว่าเป็นยังไงผลปีศาจเมื่อกี้ ผลปีศาจ มันเป็น treasure ดิ นี่ไงโอเคเอ้ยเป็น random มันมีโอกาสคือเมื่อกี้มันการันตีได้มังกรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่มัน random นะครับ mythic โอเคผมได้ผลมังกรมาก็จะเป็น East นะครับต่อมาก็คืออันนี้มังกรครับเราสามารถใช้ได้นะครับนี่ครับเราต้องการที่จะใช้ ผลมังกรไหมอ้าวแน่นอนเราใช้เลย เราใช้ไปปุ๊บคราวนี้ผลมังกรเราได้ใช้เรียบร้อยนะครับเฮ้ยมี skin ด้วยเหรอ มี skin ด้วยอันนี้เหรออันนี้จะล็อกใน5วันเดี๋ยว skin มันสามารถเปิดได้จากตรงไหนอะ นี่ไงเรา unlock แล้วหรือยังโอ้เหมือนยังไม่ unlock เลยเว้ยอันนี้คือถ้าผมซื้อก็คือยังไงอ่ะมันก็จะเป็น1เวอร์ชันหรือ2เวอร์ชันนะแต่คือเราได้ผลมังกรใหม่เลยนะตอนเนี้ย เนี่ยถ้าเราจะใช้เนี่ยก็คืออันนี้ได้เลยอ่ะเลือกที่อันนี้ได้เลยเนี่ยผมมาเก็บใหม่จริงด้วย <laughs> ผมมาเก็บใหม่คราวนี้ก็ถือว่าดีครับเราจะได้ผลมังกรถาวรเลย1ผลนะครับนี่ผมก็ได้อันนี้มาเลย อันนี้ผมคิดว่าน่าจะถาวรแหละเพราะว่าไอตัวเหรียญเนี่ยมันก็ไม่ได้เขียนนะครับว่ามันจะหายไปอ่ะสมมติถ้าผมเปลี่ยนเป็นผลมังกรสักผลหนึ่งแล้วกันผมเปลี่ยนเป็นเบรดแล้วกัน นี่ครับเราจะใช้ผลเบรดแทนผลมังกรใช่ไหมแน่นอนครับใช้ไปเลย ผมเป็นผลเบรดแล้วนะนี่นะ อันนี้ผลเบรดแล้วนะคราวนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นมังกรนี่ครับเขาก็จะเขียนนะครับโอเค เรียบร้อยเรียบร้อยผลมังกรผม มันชาร์จได้แบบนานมากนะ มาแล้ว วิ่ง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  นี่ฮะอ่ะประมาณนี้ครับทุกคนครับก็ใครนะครับที่ซื้อผลมังกรไปก่อนหน้านี้แล้วก็คิดว่าน่าจะมีอะไรรางวัลอะไรให้แหละนะครับทุกคนประมาณนี้ครับนี่คือการปรับแก้ของตัวเหรียญนะครับหวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับคิดเห็นยังไงกับตัวเหรียญนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะส่วนตัวผมโอเคเลยนะอย่างน้อยผมก็ได้เล่นผลมังกรใหม่แล้ววะ <laughs> และเหรียญตัวนี้ผมคิดว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะอยู่ถาวรไหมถ้าสมมติว่าผมซื้ออีกผลหนึ่งอย่างเงี้ยอันเนี้ยนะถ้าสมมติว่าผมซื้ออีก 2,400 Robux เนี่ยนะครับผมมันจะเป็นแบบ2เหรียญให้ผมเลือกเลยหรือเปล่าหรือว่าเราสามารถมาเลือกโมเดลได้ในนี้เลยอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะใครที่ลองแล้วก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมเจอกันคลิปหน้าครับผมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์นะครับสวัสดีครับ